ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลขลาวพัฒนาพ่อฉลองนะพี่น้องเด้อ ครับเมื่อวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่30กันยายน67ลาวพัฒนาออก032811ครับเลขล่างก็ออก28นะพี่น้องเนาะ ครับมีผู้โชคผู้หมานมาเนาะพี่น้องกับพ่อฉลอง นะครับ วันจันทร์ที่30กันยายน2567ลาวพัฒนาพ่อฉลอง บนล่างวิ่งลูด2กับ8มาทั้ง2ทั้ง8พี่น้อง ครับส่วนจับคู่กับเข่าพร้อมตัวเน้นพร้อมนะพี่น้อง28 24 23 28เข้าตรงๆนะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาพ่อฉลอง นะครับ เอามือนี้ก็มาแล้วพี่น้องพ่อแต้มพามาติดตามตอนนะครับเนาะ กับลาวพัฒนาพ่อฉลองนะครับ ไปเบิ่งน้ำกันนะพี่น้องเนาะ ครับ ครับลาวพัฒนาพ่อฉลอง บนล่างพี่น้อง บนล่างวิ่งลูด 6กับ9นะครับ ครับ6กับ9เน้นที่6พี่น้อง สัดเจนจังหน่อยพี่น้อง ครับส่วนชุดวินนะพี่น้องเนอะ5 6 7 8 4 2ครับนี่คือชุดวินพี่น้อง ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับส่วนจับคู่เด้อพี่น้อง69 64 67นะครับ94 97 99นะครับ โบเน้นแต่97กับ99พี่น้อง <laughs> แต่ว่าเน้นสุดๆนี่คือ64นะครับ ครับนี่คือเน้นสุดเด้อพี่น้องเด้อ64นะครับ เอาอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อมักชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับ คอยเข้าคอยแตกปังๆอีกคืองวดที่ผ่านมา228เข้าตรงๆเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้ก็ขอให้เข้าตรงๆอีก ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็สิให้เบิ่งนะพี่น้องเด้อ ครับพ่อเพชรล่ะครับเพิ่นส่งมาให้ ครับพ่อเพชรส่งมาให้เนาะครับเนาะพ่อฉลอง ครับ ชุดวินนะครับ6 5 6 7 8 4 2ครับวิ่ง6กับ9เน้นที่6บนล่างพี่น้อง6 9 6 4 6 7 9 4 9 7 9 9เน้น6 4นะพี่น้อง ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวพ่อแต้มเขียนขึ้นมาก่อน น้องบ่เข้าใจ ครับเน้นเนาะพี่น้องเนาะ6 4 6 4 4 6กลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ เอาคอยเข่าคอยแตกปังๆอีกเด้องวดนี้พี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาพ่อแต้มก็ขอขอบคุณพ่อเพชรหลายๆนะครับเด้อแล้วก็ขอกราบขอบพระคุณพ่อฉลองเนาะครับเนาะ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข่าคอยให้แตกปังๆอีก ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมพี่น้องเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่น้องเด้อ ความเจ็บใจใดความไข้อย่าให้มีเนาะพี่น้องเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้องเอาไว้พ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม